ตอนนี้ตั้งแถวกันแล้วครับ ดูว่าอูไหนจะผ่าน อูไหนจะเก่ง จะดูกันที่บ่อนี้ เบอร์หนึ่งครับ อูแสงเจริญศรีสะเกษ เบอร์สองครับ อูสหชัยราศี เบอร์สามครับ อูช่างสอนเจริญราศี เบอร์สี่เบอร์ห้าอูตังเจริญ เบอร์หก น้องใหม่ครับ อูอินตาน เบอร์เจ็ดตัวแรง ปั๊มสาย อูช่างยาวแห่งแยกทางพาด อูอาริยะครับ อ้าว คันไหนเจ๋งว่ามา